สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมสูตรเร่งด่วนในการกระตุ้นให้ดอกพริกออกดอกไวพริกที่ไม่ออกดอกจะออกดอกไวมากค่ะเพราะเขาจะช่วยกระตุ้นให้พริกของเราออกดอกและเขาจะมีต้นที่เขียวงามต้นแข็งแรงเวลาที่ออกดอกแล้วดอกก็จะไม่หลุดร่วงได้ง่ายโดยสูตรนี้เราก็จะใช้เพียงแค่ครั้งเดียวก็จะอยู่ได้นานเป็นเดือนเลยค่ะ ส่วนสูตรนั้นจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ สูตรของเราก็จะมีขี้วัวตากแห้ง เมื่อเขาเป็นก้อนมาเราก็จะสับให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อสะดวกในการย่อยสลายค่ะ และจะมีเปลือกไข่และเกลือเราจะมีเพียง3สิ่งเท่านั้นค่ะ ในปุ๋ยขี้วัวเขาก็จะมีธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมค่ะ ส่วนเปลือกไข่ก็จะมีแคลเซียมค่อนข้างสูงเลยค่ะ เพราะเราใส่ทั้งสองอย่างเขาก็จะไม่ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะ เพราะปุ๋ยขี้วัวเขาก็จะมีไนโตรเจนสูง ส่วนเปลือกไข่ก็จะมีแคลเซียมสูงค่ะ แล้วเราก็จะใส่เกลือไปประมาณ1ช้อนชา เกลือเขาก็จะช่วยป้องกันเชื้อราและทำให้ต้นพืชผัก ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับของเราแข็งแรงค่ะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะนำไปใส่พืชผักของเราเลยค่ะ แล้วเราก็นำมาโรยบริเวณต้นพริกหรือว่าเราจะผสมดินปลูกก็ได้ค่ะ ในปุ๋ยขี้วัวเขาก็จะบำรุงให้ต้นรากนั้นแข็งแรง จะทำให้ดินนั้นระบายน้ำได้ดี ทำให้รากกระจายตัวได้ดีค่ะ เราก็สามารถใส่ทั้งพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับทั่วๆไปเลยค่ะ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วเราก็จะทำการรดน้ำให้ชุ่ม เขาก็จะดูดซึมไปที่ต้น เราก็จะใช้เพียงครั้งเดียว เขาก็จะอยู่ได้นานเป็นเดือน เราก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยบ่อยๆอีกด้วยค่ะ นอกจากเราจะทำให้พืชผักของเราเขียวงาม ไม้ดอกไม้ประดับมีสีที่สวยแล้วก็ยังทำให้ต้นนั้นเขียวแข็งแรง สำหรับพริก พริกก็จะไม่หลุดร่วงได้ง่ายเลยค่ะ เขาจะมีขั้วที่เหนียวมากเลยค่ะ ต้นเขาก็จะมีอายุที่ยืนยาวมากค่ะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่ทำง่ายๆ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ